สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ มาดูพลังงานกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะคะ มาดูดวงตลอดเดือนมิถุนายนกันว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะสำหรับใครยังไม่กดติดตามพี่หมอน้ำหวานกดติดตามไว้ได้เลยนะจ๊ะที่รักจ๋าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะ พร้อมหรือยัง เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไปห้าใบเลยนะ มาดูตลอดเดือนมิถุนายนของคุณกันว่าจะเป็นเช่นไร โอเคไหม โอเค เราไปกันเลยนะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ห้าใบขออนุญาตนะ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรและเทพองค์พลักษ์ประจำตัวของทุกท่านที่ผ่านมาเห็น คลิปนี้ก็แล้วกันให้เปิดดวงเปิดโชคชะตาให้คำทำนายนี้ออกมาแม่นยำเปี้ยง มาดูกันห้าใบหลับตา ปึ๊บ สอง สาม สี่ ใบสุดท้ายแน่นแน่นแน่นห้าโอเค มาดูกันเลยค่ะห้าใบนี้นะ อู้สามไม้เท้าการงานโดดเด่นนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ คุณจะมีการงานโดดเด่น มีหุ้นส่วนที่ดี มีธุรกิจการงานของคุณจะขยับขยายดีขึ้นอย่างแน่นอนนะ การงานเหนื่อยหน่อย แต่เห็นผลกำไรเห็นผลลัพธ์ที่ดีเลยทีเดียวนะอู้สองไม้เท้าเก้าไม้เท้างานดีมากๆ การงานใครติดขัดเจอปัญหาอยู่เดือนที่ผ่านมานะ พฤษภามิถุนายนนี้บอกเลยว่าการงานว้าวแบบสุดๆเลย งานดีงานปังมากเห็นเงินเห็นกำไรดีลงานก้อนใหญ่สำเร็จ เห็นเงินก้อนโตอย่างแน่นอน มาดูใบที่ดับ ว้าวให้ความสำเร็จแห่งเหรียญใครผ่านมาเห็นคลิปนี้บอกเลยคุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตบางคนได้เงินหลักแสนบางคนได้เงินหลักล้าน ไม่ต่ำ กว่าหลักแสนแน่นอนบอกเลย คุณจะได้เงินก้อนเข้ามาถ้าไพ่ เงินก้อนโตเข้ามือคุณแบบนี้ คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ คุณจะมีโชคลาภได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะ รับพลังงานดีๆนี้นะอู้แปดถ้วยถ้าเหนื่อยเหนื่อยกับการงานที่ผ่านมาในเดือนที่แล้ว การงานเดือนนี้จะขยับดีขึ้น คุณจะแก้ไขปัญหาได้ ผลกำไรที่เดือนที่แล้วมันรู้สึกว่าน้อยๆติดๆขัดๆเดือนนี้มันจะขยับจะเริ่มดีขึ้น คุณจะได้เจอลูกค้าที่ดี การงานคุณจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อร่วมงานได้เจอคนที่ดี ติดขัดอึดอัดใจตรงไหนเรื่องงานมีปัญหากับคนคุณก็จะถูกแก้ไข หัวหน้างานจะสนับสนุนช่วยเหลือ support คุณเป็นอย่างดีโดยเฉพาะเรื่องการงานถ้าหนักอกหนักใจมีปัญหาคุยกับหัวหน้างานและจะสำเร็จและแก้ไขได้นะ ราชินีหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเดือนมิถุนาคุณจะโชคดีดวงดีเรื่องงานเรื่องเงินนะโดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยเงินเนี่ยก้อนใหญ่เข้ามามีโชคลาภก้อนโตนะโชคลาภของคุณมาจากอะไรวันเดือนปีเกิดอายุของคุณกำลังจะให้โชคสำหรับคุณแปลว่าตัวเลขที่อยู่รอบรอบตัวคุณนั่นแหละให้โชคนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วให้พลังงานความโชคดีทั้งงานเงินความรักนะคะโชคลาภก้อนใหญ่จงบังเกิดขึ้นกับคุณสำหรับใครมีหนี้มีสินการเงินก้อนใหญ่มาแบบนี้ในเดือนมิถุนาให้ได้ปลดหนี้ได้เงินเข้ามาแบบไม่ไม่คาดฝันนะได้และได้ปลดหนี้ตู้มวันเดียวเลยและให้มันหมดไปและให้มีเงินเก็บมีเงินลงทุนด้วยนะคะโอเคสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วรับพลังงานดีๆไปแล้วขอให้คุณโชคดีดวงเฮงดวงปังดวงหมันหมานนะจ๊ะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะ